รอกะชุดแดงเดือดเหมือนเดิมครับ คาชิโน่เบสทา รอกเป็นคูซ่าครับ รอก 8 PE 3ครับ เวทคัน 8-17 รอกหมุนโคตรนิ่มครับ ไปจัดกันได้ครับในตะกร้า TikTok 600 กว่าบาท ปาก บินไม่บินก็ดูเอาครับ ปากฉีกเลย ยำโหดนานนะตัวนี้ ไม้นี่ ยำโหดนานนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีนะตกปลาทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้มาออกหมายเหมือนเดิมครับบ่าย 3รอกะ ชุดแดงเดือดเหมือนเดิมครับ คาชิโน่เบสทา รอกเป็นคูซ่าครับ รอก 8 PE 3ครับ เวทคัน 8-17 มาลอง ไม้นี้แต่ก่อนนี่โล่งๆครับแต่ว่าก็กัดเนี่ยช่วงนี้ ตกมาปีหนึ่งแล้วครับ จะมี หนองน้ำควายลงครับลองตีอยู่นำทาไม่ตัวนะครับ ครับมีตัวใหญ่อยู่นะ มาลองดูครับ รอกหมุนโคตรนิ่มครับ ไปจัดกันได้ครับในตะกร้า TikTok 600 กว่าบาท ผมเห็น หลานเสื่อมแล้วเว้านะครับก็เลยมาเบิ่ง ว่าเด็กหน่อยมันตีติดแล้ววะ โอ้เบรกนี่นึบจัดเลยครับ เบรก10 กิโล ถ้าโหดๆจริงๆก็เคาะกระตุกเนี่ย แต่ส่วนมากมันสิบ่ค่อยกัดครับไม้ โด่งๆก็ยังบ่กัด โอ้ยลืมหยอดน้ำมันหรอก นะ ไม่เป็นไร ใช้ไปก่อน รอกน้ำมันอย่างแห้งครับ มันมีตัวดันมาใส่ แต่มันน่าจะขืนดีนะอุ้ย โอ้ยเฉย โอ้ดูด โอ้ยกินเฉย นึกว่าจะซับมาทันนะครับเมื่อกี้ซับแล้วมันก็ดึงลงไปเลย โอ้ดูด แต้มแรก รุ่นอาถรรพ์ซะเนาะ อย่าเด้อ วัดบ่ถนัดนำครับ วัดไปข้างขวา บ่น่าเลย ไม้แตกครับ จบเลย มา บ่ไหวแล้วครับ ติดดีจัด ปลาบ่อยู่ มันพลิกได้ครับ เดี๋ยวดัดอีกก่อน แต่ว่าน่าจะบ่ได้ดัดครับ เหยื่อตัวนี้ ตั้งแต่ซื้อมา บ่แน่ใจ โอ้ ดัดอยู่ นิดเดียว บ่เคยได้ปลาไม้เลย ตอนนั้นทำคลิปนี่บ่ได้เลย มานี่ก็ตั๋วผมยากที่สุดมื้อนั้น ได้ปลาตัวเดียว ไม้งามอยู่นะ แต่ว่าบ่กัด แต่ก็น้ำบ่เคยแห้ง เป็นตามีไซใหญ่ๆ อยู่บ่มี ของมาเนี่ย ของ ยังมักยืน ต้องมักยืนเจอหม่องขอกพอดี ขอกใหญ่นะ ต้องหดแล้วมาตูมแน่ น่าจะตัวบ่ใหญ่ แต่พอมาตีล่าสุดบ่กัดเลย เหมือนบ่มีปลา กัดอยู่ในหญ้า แต่ก็มีอยู่ แต่มันบ่กัด มันช่วงหนึ่งน้ำจะแห้งครับ เคยมีตัวใหญ่ดันน้ำใส่เป็นโล แต่ว่ามันบ่กัด ให้กดสวย บ่กัดดอกนี่ก็ได้ เริ่มจะมีแต่หญ้าแล้วครับ แต่ก่อนจะมีแต่แหน ไม่เดียว มันอยู่ในป่า โอ้ ใหญ่เลย ฟังเสียง กับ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  มันน่าออกมากัดอยู่นะ ตียัดปานนี้ โอ้ ติดเบ็ด ไปเอาเขียดมาตีบ่กินนะครับ ปลาลูกคอกก็ยังบ่กิน ส่ำนี้ก็เอา บ่เป็นตากัดพอ ก็ไปดี แต่ส่วนมากก็บ่กัด ติดเบ็ดอีกแล้ว ได้เฮียบ่ หาจั่งใดตีบ่เข้ากันนี่อันนี้ ต้องมาเช็คไม้อยู่เลยเด้ มันหกปานนี้สิตีจั่งใด ใส่โลไปใส่เบิด มีอะไรอีกได้ มีหลายโพด กัดบ่ได้เด้ แต่เหยื่อสิหลากยังหลากบ่ได้ โอ้ มันสิตีได้ เหยื่อที่ดีของก่อน เอา ไม้นี่ล่ะ เงียบกริบ มันตีบ่ได้ โอ้ คือแดดแท้ มาแก้แค้นไม้นี่ก่อน ไม้ไว้ทีหลัง เอาแบบเนียนๆบ่กัดกันบ้างสิวะ โหลดจุบเลยเมื่อกี้ มันมีตัวแต่มันบ่กัดเนี่ย เนี่ย ดันน้ำมาใส่ มันบ่จะกัดนะครับ นะ ลองกบใหม่ดี ปลาหลายโพดแต่ว่าบ่กัด มีขยับ มีขยับ ไปครับ ผมยอม ปลาหลุดตัวแรกประมาณนี้ดิ ตีมาเท่าได้ไหม เดี๋ยวลงไปเบิ่งนะครับ ปลาก็บ่กัด ตัวแรกเป็นโดด ยอมมื้อนี้ ยอมอีหลี มา อีกสักตั้งครับ เมื่อกี้มันเป็นเคล็ด มันเป็นเคล็ด บอกว่ากลับบ้านละ มื้อใหม่จะมาต่อ เอาเบิ่งมันสิแก้เคล็ดได้บ่ ซึ่งจริงๆแล้วมันก็วันเดียวกันนี่แหละ ในปากที่แล้ว เดี๋ยวสิบ่สำเร็จผล มานี่ก็มีแต่ตัวน้อยๆ ตัวใหญ่ครับ บ่เคยได้ปานใด ใหญ่สุด 3 ขีด 4 ขีดนี่แหละ ได้ เรียบร้อยครับ เห็นบ่ร่องรอย หนูปลาครับ <laughs> ปิดกล่องใหม่เดียวมั้ง บินเลยครับ แก้อาถรรพ์ให้เรียบร้อยเลยครับ นี่ โอ้ วาอยู่ ดูครับ ปาก บินไม่บินก็ดูเอาครับ ปากฉีกเลย ปวดไหน กัดเลยบ่ พยายามตีข้ามฝั่ง นั่นกัดแล้วเห็นบ่ แต่ว่าน้อยจ้ะ พยายามตีข้ามฝั่งครับ นั่นกัดแล้วเห็นบ่ แต่ว่าน้อยจัด น้อยจัด น้อยแฮง
มาตูมเลยปะ เอ้า
ตุ้ม เงียบกริบ หนองเงินเหรอ หนองเงินเหรอ ย่ำโคตรนานนะตัวนี้ หาเอง ย่ำโคตรนานนะครับ โอ้โห กว่าจะกินได้ นี่ครับ ย่ำโคตรนานเลย ใส่ดีๆ อยู่ที่ว่า หัวโปโป นี่ครับ ใส่กะ 4 ขีดได้ครับ 4-5 ขีด หัวโปโปครับ ดูดิ เขางามเดียว ปากเกือบฉีกครับ วัดทีเดียวพอ พอช็อต บ่ต้องหยังมากมายครับ อยู่แน่นอน ก็โอเคครับ ตานะ พอครับมื้อนี้ เห็นบ่ มันเป็นการแก้เคล็ดครับ ที่ผมบอกว่า ไปครับ มื้อหน้าจั่งมาต่อ ตอนนั้นผมอยู่ทุ่งเทวาครับ แล้วก็เลยขี่มาทางไอ้บ้านเม็ก ก็ได้สองแต้มอยู่บ้านเม็กครับ ตอนนี้ก็ 5 โมงเย็นครับ ตีมา 2 ชั่วโมงครับ สองแต้ม กว่าสิได้ ก็ถือว่ารอดแห้วครับ รอดอาถรรพ์ครับวันนี้ เจอการแก้เคล็ดแบบพิสดารนะครับ สนใจรอกกับคันกับสายก็เข้าไปในช่องติ๊กต็อกผมครับ ผมปักไว้ในคลิป พิกัดในตะกร้านะ อยากได้หยังหาเอาเลยครับ มีครบ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ